สวัสดีทุกท่านใน Channel สิงห์คนคอบอลครับ ติดตามข่าวสารบอลไทยวิเคราะห์บอลต่างประเทศได้ในวันที่ 30 ธันวาคม 2566 พบกับผมแอดมินโจอี้ครับ มากับเนื้อหาสาระข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลอย่างเช่นเคยนะครับ โดยจะมาให้ทัศนะทั้งหมด 3 คู่อย่างเช่นเคยนะครับสำหรับคนที่สนใจในฟุตบอลนะครับ และก่อนจะเริ่มกันนะครับ ขอฝากกลุ่มไลน์ของพวกเราไว้ก่อน หากใครสนใจก็สแกน QR Code ทางมุมขวาล่างเข้ามาได้เลยครับ ในกลุ่มก็จะมีการให้ทัศนะให้ทีเด็ดฟันธงทีเด็ด โดยผมแอดมินโจอี้และกูรูท่านอื่นๆครับ และยังมีกิจกรรมการแจกรางวัลอีกมากมายนะครับ อยากให้เพื่อนๆได้ลองเข้าไปร่วมสนุกกัน หากใครสนใจก็สแกน QR Code เข้ามาได้เลยครับ ก็มาเริ่มกันที่คู่แรกของเรากันเลยดีกว่านะครับ ลูตันทาวน์เปิดบ้านพบกับเชลซีนะครับ ลูตันทาวน์ชนะ 3 เสมอ 0 แพ้ 3 ยิงได้ 11 ประตูและเสีย 12 ประตูจากการลงสนาม 6 นัดหลังสุดครับ ส่วนเชลซีครับชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 1 แพ้ 3 ครับ ยิงได้ 7 ประตูและเสีย 8 ประตูจากการลงสนาม 6 นัดหลังสุดครับ เกมนี้เปิดมาที่เชลซีต้องการเอาชนะ 2 ลูกนะครับ เพื่อทำกำไร หรือว่า 1 ลูกเพื่อเจ้ากันกับลูตันทาวน์นะครับ เกมในบ้านของลูตันทาวน์ยังถือว่าดีอยู่นะครับ ดูจากสถิติที่เล่นในบ้านแล้วนะครับ เจอทีมแข็งๆอย่างลิเวอร์พูลยังเอาผลเสมอมาได้ครับ งานนี้เจอเชลซีที่ไม่แข็งเท่านะครับ คาดว่าเชลซียังไม่น่าทำสกอร์นำได้เกินหน้าลูตันทาวน์นะครับ นัดนี้อยู่กับลูตันทาวน์น่าจะปลอดภัยไร้กังวลมากกว่าครับ สกอร์ที่คาดเสมอ 1-1 ครับผม คู่ต่อไปครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ แมนซิตี้นะครับ ชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 1 ยิงได้ 13 ประตูและเสีย 10 ประตูจากการลงสนาม 6 นัดหลังสุดครับ ส่วนเชฟฟิลด์นะครับ ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 4 ยิงได้ 4 ประตูและเสีย 13 ประตูจากการลงสนาม 6 นัดหลังสุดนะครับ เกมนี้เปิดมาด้วยแมนซิตี้ครับ ต้องเอาชนะถึง 3 ลูกนะครับ เพื่อทำกำไร ส่วนเชฟฟิลด์นะครับ ต้องการตามแค่ 1 ลูกก็เพียงพอแล้วครับ อันนี้เรียกได้ว่าจะหาทีมที่ทำกำไรนะฮะ หาได้ยากเลย เพราะว่าเงื่อนไขการทำกำไรค่อนข้างสูงครับ แต่ดูจากสรรพคุณของแมนซิตี้นะครับ ที่เพิ่งได้แชมป์มานะครับ แบบหมาดๆก็ยังน่าอุ่นใจอยู่ แล้วก็ยังเป็นการเล่นในบ้านอีก ผมว่าการเอาชนะด้วยสกอร์นำ 3 ลูกผมว่ายังเป็นไปได้สำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ สกอร์ที่คาดนะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้เอาชนะไปด้วยสกอร์ 4-1 ครับผม ครับแล้วก็คู่ต่อไปครับ แอสตันวิลล่า เจอกับเบิร์นลี่ย์นะครับ แอสตันวิลล่า ชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 1 ยิงได้ 8 ประตูและเสีย 6 ประตูจากการลงสนาม 6 นัดหลังสุดครับ ส่วนเบิร์นลี่ย์ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 3 ยิงได้ 8 ประตูและเสีย 6 ประตู จากการลงสนาม 6 นัดหลังสุดครับ นัดนี้เป็นฝ่ายวิลล่าครับที่ต้องการเอาชนะ 2 ลูกขึ้นไปเพื่อทำกำไรส่วนเบิร์นลี่ย์ต้องการแค่เสมอก็เพียงพอแล้วครับ ดูจากสถิติ ของทั้งสองทีมนะครับนัดนี้คงจะเป็นฝั่งของวิลล่าที่เจองานง่ายงานถนัดนะครับ เพราะว่าเกมในบ้านของวิลล่าเนี่ยยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ กลับกันนะครับฝ่ายเบิร์นลี่ย์ชนะเพียงแค่1ครั้งที่เป็นทีมเยือนนะครับ หากจะหาทีมที่ทำกำไรผมว่าคงเป็นฝ่ายวิลล่าที่เจองานง่ายน่าจะทำกำไรได้มากกว่านะครับ สกอร์ที่คาดนะครับ วิลล่าเปิดบ้านเอาชนะเบิร์นลี่ย์ไปด้วยสกอร์2-0ครับผม และก่อนจากกันนะครับขอฝากกลุ่มไลน์ของพวกเราเอาไว้อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ หากใครสนใจก็สแกน QR Code ทางมุมขวาล่างเข้ามาได้เลยครับ ในกลุ่มก็จะมีการให้ทัศนะให้ทีเด็ดฟันธงทีเด็ดโดยผมแอดมินโจอี้และกูรูท่านอื่นๆครับ และยังมีกิจกรรมการแจกรางวัลอีกมากมายครับสามารถเข้ามาร่วมสนุกเข้ามาลุ้นรับรางวัลมากมายในกลุ่มกันได้ครับ หากใครสนใจก็สแกน QR Code เข้ามาได้เลยนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดในวันนี้นะครับขอบคุณครับ